แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน กลับมาพบกันในช่วงเช้าของวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 นะครับ โดยนะครับ ในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า จากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งในวันนี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกฟ้าคะนองลดลง แต่ยังคงมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ส่วนเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย อันจะก่อให้เกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยในระยะนี้สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในวันนี้ฝน 20% ของพื้นที่ เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน 20% ของพื้นที่นะครับ กับจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง เน้นเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลางมีฝน 20% ของพื้นที่ และจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง เน้นจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ภาคตะวันออกมีฝน 30% ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง เน้นนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย ฝน 40% ของพื้นที่ เน้นสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออก บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน ฝน 40% ของพื้นที่ เน้นพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออก บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน 30% ของพื้นที่ และจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ โดยในวันนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาแจ้งเตือนนะครับว่าในช่วงวันที่ 5-9 พฤษภาคม 2564 ความกดอากาศสูงอีกระลอกหนึ่งนะครับจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคอีสานของประเทศไทยและทะเลจีนใต้จะทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมไทยตอนบนประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนจากบริเวณประเทศเมียนมาเข้ามาปกคลุมภาคเหนือของประเทศไทยลักษณะเช่นนี้จะทำให้ไทยตอนบนมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นและจะมีลมกระโชกแรงรวมถึงฝนตกหนักในบางพื้นที่สำหรับบริเวณภาคใต้จะมีลมตะวันออกพัดปกคลุมนะครับทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักในบางแห่งจึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมถึงฝนตกหนักนะครับและฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นโดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงโดยเฉพาะประชาชนบริเวณภาคเหนือขอให้ระวังนะครับอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากรวมถึงน้ำท่วมฉับพลันเกษตรกรนะครับขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายอันจะก่อให้เกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยต่อไปนะครับจะเป็นภาพเหตุการณ์วาตภัยพายุฤดูร้อนที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน โดยนะครับเมื่อวานนี้ 3 พฤษภาคม 2564 ได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บริเวณตำบลดงคลั่งน้อยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดโดยนะครับได้เกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าขึ้นเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับทำให้วัวตาย 11 ตัวก็เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นนะครับในปีนี้ที่มีการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินอย่างไรก็ตามนะครับแอดมินก็ได้ประกาศแจ้งเตือนในทุกวันว่านะครับในช่วงที่เกิดเหตุพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นห้ามอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับใต้ต้นไม้ใหญ่หรือป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับด้วยความห่วงใยจากแอดมินช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศและภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้ 3 พฤษภาคม 2564 ได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ โดยนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้เกิดฝนตกหนักต้นไม้หักโค่นเสาไฟฟ้าหักโค่นบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายแต่อย่างไรก็ตามนะครับหน่วยงานภาคร่วมกันแก้ไขซ่อมแซมเหตุการณ์ดังกล่าวจนสามารถดำเนินไปได้เป็นปกติขอบคุณภาพข่าวจากเชียงใหม่นิวเชียงใหม่นิวข่าวเชียงใหม่และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้ 3 พฤษภาคม 2564 เวลาประมาณ 14 นาฬิกา ได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อน ฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ที่บริเวณถนนไก่ย่างข้าวเบือ และบ้านเรือนประชาชนในเขตพื้นที่ลุ่มต่ำ โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ ฝนที่ตกบนเขาต้นน้ำฟองเพชร ได้ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้าน หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 12 และหมู่ที่ 16 ตำบลบุ่งน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยเหตุการณ์ดังภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เหตุการณ์สถานการณ์ล่าสุด น้ำกำลังลดลงนะครับ และเข้าสู่สภาวะปกติ ซึ่งในพื้นที่นะครับ ไม่มีรายงานของฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณภาพข่าวจากคุณเซียนโฟน และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ ได้เกิดวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บริเวณโรงเรียนเทพคงคา บ้านหนองแวง ตำบลบันลัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ทำให้เกิดน้ำท่วมขังนะครับ น้ำรอระบาย ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากเพจข่าวสารบ้านเฮา และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เป็นคลิปภาพที่ส่งเข้ามานะครับจากทางบ้าน โดยเมื่อวานนี้ 3 พฤษภาคม 2564 เวลาประมาณ 17 นาฬิกา ได้เกิดปรากฏการณ์พายุงวงช้างขึ้นนะครับ มีพายุหมุนกลางทะเลอันดามัน ลมกระโชกแรงท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนตกฟ้าคะนองนะครับ โดยนะครับประชาชนในพื้นที่ได้อัดคลิปเอาไว้นะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับ ห่างจากบริเวณที่บันทึกคลิปประมาณ 10 กิโลเมตร ซึ่งเป็นที่ตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับ ดังในคลิปภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวจากคุณกำพลศรีรัตน์ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWFwindy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ 8 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยนะครับในวันนี้ยังไม่มีฝนนะครับเวลาประมาณ 8 นาฬิกา โดยจะเริ่มมีเมฆเข้ามานะครับเป็นส่วนน้อยที่บริเวณนครศรีธรรมราช ตรัง หาดใหญ่ ยะลา และนราธิวาสนะครับ ต่อไปนะครับเวลาประมาณ 10 นาฬิกา กลุ่มเมฆนะครับจะกระจายทั่วบริเวณประเทศไทยนะครับ เหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ แต่ยังไม่เน้นฝนนะครับ เน้นจะมีเมฆมาก เวลา 12 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน บริเวณไทยตอนบนนะครับ อาจจะมีฝนเล็กน้อยนะครับ มีลักษณะของการกระจาย ที่หล่มสัก เพชรบูรณ์ รวมถึงอุ้มผางนะครับทองผาภูมิ และนะครับบริเวณปากช่อง ปราจีนบุรี พัทยา ระยอง ส่วนบริเวณภาคใต้นะครับ เน้นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับ นครศรีธรรมราช ชะอวด ตรัง พัทลุง บ้านคีรีวงศ์ หาดใหญ่ อ่าวโมแล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ต่อไปเวลาประมาณ 15 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนนะครับจะเน้นบริเวณภาคตะวันตก รวมถึงนะครับที่บริเวณหล่มสัก เลย อุ้มผาง แม่สอด ทองผาภูมิ ทวาย สวนผึ้ง หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ บางสะพานน้อย ระยอง จันทบุรี ตราด และนะครับกลุ่มฝนจะเน้นตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาส ตะกั่วป่า สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ต่อไปนะครับเวลาประมาณ 18 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน จะให้มีฝนนะครับ โดยจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคอีสานที่ติดกับบริเวณภาคตะวันออกนะครับ ปากช่อง นครราชสีมา คอนบุรี ปราจีนบุรี สระบุรี นครนายก บ้านหนองไฮ ไทยสามัคคี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา คลองตะเกรา พัทยา ระยอง แกลง จันทบุรี ขลุง ตราด สวนผึ้ง หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ ตะกั่วป่า ภูเก็ต นครศรีธรรมราช ตรัง หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พัทลุง อ่าวโมแล และชะอวดนะคะบริเวณนี้ ต่อไปนะครับเราจะมาดูปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา 24 ชั่วโมงข้างหน้า โดยกลุ่มฝนนะครับ จะมีเล็กน้อยที่บริเวณอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ และภาคตะวันตก ภาคเหนือด้านตะวันออก อีสานตอนบนที่ติดกับบริเวณภาคเหนือด้านตะวันออกนะครับ เน้นเป็นฝนเล็กน้อยนะครับในวันนี้ ส่วนนะครับในเรื่องของโหมดพายุสายฟ้า กลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมาก จะเน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี บ้านหนองไฮ พนมสารคามนะครับ บริเวณนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกาของวันนี้นะครับ ขอให้เตรียมตัวและเฝ้าระวังกันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจการติดตาม บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้น เป็นพายุดีเปรสชันรวมถึงบริเวณพายุไซโคลนนะครับในระยะต่อไป โดยนะครับจากโมเดล ecmwfwindy.com ยังไม่ให้มีการก่อตัวของพายุดีเปรสชันนะครับรวมถึงพายุไซโคลนในระยะนี้ แต่โมเดล gfswindy.com นะครับให้มีการก่อตัวของพายุไซโคลนเกิดขึ้นจริงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุดีเปรสชันกันนะครับโดยนะครับจากโมเดล gfswindy.com ในช่วงประมาณวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 นะครับในช่วงบ่ายจะเริ่มมีกระแสลมหมุนเกิดขึ้นนะครับที่บริเวณทะเลฝั่งอันดามัน โดยนะครับกระแสลมหมุนจะเริ่มนะครับมีการพัฒนาตัวโดยการดึงดูดของอุณหภูมิน้ำทะเลนะครับบริเวณทะเลฝั่งอันดามันเข้ามาเลี้ยงตัวเองนะครับและจะพัฒนาตัวขึ้นจากหย่อมฝนธรรมดานะครับกลายเป็นบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำรวมถึงนะครับพายุดีเปรสชันในช่วงประมาณวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 และอาจจะพัฒนาตัวขึ้นนะครับจากพายุดีเปรสชันพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนในระยะต่อไป โดยทิศทางการเคลื่อนที่นะครับทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มุ่งหน้านะครับเลียบชายฝั่งบริเวณประเทศเมียนมา และบริเวณประเทศไทยนะครับ โดยนะครับในช่วงวันที่ 9 ถึง 10 พฤษภาคม 2564 ตัวของพายุไซโคลนนะครับจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศเมียนมา บริเวณกรุงย่างกุ้งนะครับประเทศเมียนมาในช่วงประมาณวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา และนะครับหลังจากขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเมียนมาตัวพายุไซโคลนนะครับอาจจะเริ่มมีการอ่อนกำลังลงก่อนที่จะเคลื่อนตัวนะครับเข้าสู่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทยในช่วงประมาณวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 อาจจะเคลื่อนตัวเข้าบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนของประเทศไทยนะครับและอาจจะมีผลกระทบทางตรงบริเวณภาคเหนือส่วนผลกระทบทางอ้อมนะครับจะมีในทุกภาคของประเทศไทยถ้ามีการก่อตัวขึ้นจริงนะครับตัวของพายุไซโคลนจะมีการดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ โดยนะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือมรสุมประจำฤดูฝนจะเริ่มทำงานนะครับและประเทศไทยของเราอาจจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการเร็วกว่าในทุกๆปีนะครับตามที่มีการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้มีการพยากรณ์อากาศว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม 2564 ปริมาณฝนของประเทศไทยจะมีมากนะครับกว่าค่าเฉลี่ย 10-20% และนะครับฤดูฝนในปีนี้ 2564 อาจจะเริ่มต้นขึ้นเร็วกว่าในทุกๆปีที่ผ่านมานะครับและปริมาณฝนนะครับจะเพิ่มขึ้นหลังจากกลางเดือนพฤษภาคม 2564 เป็นต้นไป อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับจากการเริ่มทำงานของลมมรสุมประจำฤดูฝนหรือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองนะครับ ส่วนนะครับตัวพายุดีเปรสชันหรือพายุไซโคลนจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เราจะต้องรอติดตามชมกันต่อนะครับถ้าหากมีการเกิดขึ้นจริง จะมีการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้งหนึ่งถ้ามีการก่อตัวขึ้นและมีการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาขึ้นทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะรีบนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบนะครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ